พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ 10 สง่าราศีและการได้รับสง่าราศีที่ได้เปิดเผยในกิตติคุณโยฮัน วันศุกร์ อาราบิก 6 ในบทที่ 17 พระเยซูตรัสว่าพระบิดาเจ้าข้า ขอให้พระองค์ประทานสง่าราศีแก่พระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรจะถวายสง่าราศีแด่พระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ขอโปรดให้ข้าพเจ้าได้รับสง่าราศีร่วมกับพระองค์ คือสง่าราศีซึ่งข้าพเจ้าได้มีร่วมกับพระองค์ตั้งแต่ก่อนที่จะมีโลกนี้ วงเล็บหนึ่งนี่คือหัวข้อที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอธิษฐานในโยฮันบทที่ 17 วงเล็บสองก่อนคำอธิษฐานนี้องค์พระเยซูเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ว่า พระองค์จะทรงได้รับสง่าราศีและพระบิดาจะทรงได้รับสง่าราศีในพระองค์ วงเล็บสามพระคริสต์ยังต้องเป็นขึ้น เพื่อจะได้ยกระดับสภาพมนุษย์ของพระองค์เข้าสู่องค์ประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ และให้องค์ประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ได้รับการสำแดง จนกระทั่งทั่วทั้งตัวของพระองค์ซึ่งครอบคลุมทั้งสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์ล้วนได้รับสง่าราศี เช่นนี้เองพระบิดาก็ทรงได้รับสง่าราศีในพระบุตร อาราบิก 7 องค์พระเยซูเจ้าทรงอธิษฐานเพื่อให้เราเข้าสู่ระยะที่สูงสุดแห่งความเป็นหนึ่ง ความเป็นหนึ่งในสง่าราศีอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระเจ้าตรีกภาพ สง่าราศีซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ให้แก่เขา เพื่อเขาจะกลายเป็นหนึ่ง เหมือนดังที่พระองค์กับข้าพเจ้าเป็นหนึ่ง วงเล็บหนึ่งนี่คือความเป็นหนึ่งที่ลึกซึ้งที่สุดของผู้เชื่อทั้งหลาย ซึ่งก็คือความเป็นหนึ่งในสง่าราศีอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระเจ้า วงเล็บสองในด้านของความเป็นหนึ่งของผู้เชื่อทั้งหลายนี้ พวกเขาได้ปฏิเสธตัวเองอย่างสิ้นเชิง และได้รับสุขสง่าราศีของพระบิดา มาเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความเป็นหนึ่งของเขาได้รับการสำเร็จ จนได้สำแดงพระเจ้าอย่างเป็นกลุ่มชน และถูกก่อสร้างขึ้น วันศุกร์การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่ 17 ข้อ 1 พระเยซูตรัสว่าพระบิดาเจ้าข้า เวลาก็มาถึงแล้ว ขอให้พระองค์ประทานสง่าราศีแก่พระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรจะถวายสง่าราศีแด่พระองค์ โยฮันบทที่ 17 ข้อ 22 ถึงข้อ 23 สง่าราศีซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ให้แก่เขา เพื่อเขาจะกลายเป็นหนึ่ง เหมือนดังที่พระองค์กับข้าพเจ้าเป็นหนึ่ง ข้าพเจ้าอยู่ในเขา และพระองค์อยู่ในข้าพเจ้า เพื่อเขาจะถูกกระทำให้สำเร็จกลายเป็นหนึ่ง เพื่อมนุษย์โลกจะได้รู้ว่า พระองค์ได้ทรงใช้ข้าพเจ้ามา และรู้ว่าพระองค์ทรงรักพวกเขา เหมือนได้ทรงรักข้าพเจ้า ในโยฮันบทที่ 17 ข้อ 22 ถึง 23 เรามีความเป็นหนึ่งของผู้เชื่อทั้งหลายในสง่าราศีของพระบิดาที่ได้ประทานแก่พระบุตรและประทานแก่ผู้เชื่อทั้งหลายโดยพระบุตร สง่าราศีนี้มีเพื่อการสำแดงของพระเจ้าผ่านชีวิตและพระนิสัยของพระองค์ เลือกอ่านข่าวสาร ฐานประการแรกแห่งความเป็นหนึ่งของผู้เชื่อได้แก่การบังเกิดใหม่ต้อนรับชีวิตของพระบิดา และฐานประการที่สองได้แก่การแบ่งแยกบริสุทธิ์ถูกแบ่งแยกออกมาจากทุกสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากพระเจ้ามาสู่ตัวของพระเจ้าเอง ฐานประการที่สามแห่งความเป็นหนึ่งนี้ลึกซึ้งและสูงส่งกว่านี้อีก นี่ก็คือความเป็นหนึ่งที่ทำให้สง่าราศีอันศักดิ์สิทธิ์ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ หลังจากที่เราได้รับการแบ่งแยกออกมาจากโลกแล้ว เราก็จำต้องมีชีวิตเป็นอยู่โดยพระคริสต์ในฐานะที่ทรงเป็นชีวิตของเรา ผู้เป็นความหวังอันสง่าราศีที่อยู่ภายในเรา โดยการปฏิเสธตัวของเราเอง ถ้าเราอยากจะกลายเป็นหนึ่งในสง่าราศีอันศักดิ์สิทธิ์ เราก็จำต้องละทิ้งและลืมตัวเราเอง ไม่ใช่ข้าพเจ้าเองที่มีชีวิตเป็นอยู่ แต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตเป็นอยู่ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ถูกตรึงกางเขนแล้ว และตัวเองก็ต้องถูกปฏิเสธ เพื่อพระคริสต์จะได้มีชีวิตเป็นอยู่ในเราทั้งหลาย เราต้องไม่เพียงแต่ละทิ้งฝ่ายโลกเท่านั้น แต่ต้องละทิ้งตัวเราเองด้วย ในด้านหนึ่งเราได้ถูกแบ่งแยกออกมาจากสถานที่ฝ่ายโลกและสิ่งของฝ่ายโลกมากมาย และได้มาถึงบ้านของพระบิดาแล้ว แต่ในอีกด้านหนึ่ง เราแต่ละคนล้วนมีทัศนคติ ความคิดหรือแนวคิดของตน ถ้าหากสถานการณ์เป็นเช่นนี้ แล้วเราจะเป็นหนึ่งกันได้อย่างไร ครั้นเราได้ถูกแบ่งแยกออกมาจากสถานที่ต่างๆที่เป็นฝ่ายโลก แต่บัดนี้แม้จะกลับมาบ้านแล้ว เราก็อาจจะยังคงมีปัญหากับตัวเองอยู่ ด้วยเหตุนี้เองเราต้องไม่มีชีวิตเป็นอยู่โดยชีวิตของตนเองอีก แต่โดยชีวิตแห่งสง่าราศีหรือชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นเราก็จะเป็นหนึ่งกันในสง่าราศีแห่งชีวิตนี้ ด้วยเหตุนี้ความเป็นหนึ่งของเหล่าผู้เชื่อจึงมี3ฐานหรือ3ระยะ ได้แก่การบังเกิดใหม่ การแบ่งแยกบริสุทธิ์ และการได้รับสง่าราศี การมีพระเจ้าเป็นพระบิดาของเราโดยการบังเกิดใหม่นั้น คือระยะที่1 การมายังพระเจ้าตรีกภาพโดยการแบ่งแยกออกมาจากโลก โดยอาศัยพระคำอันบริสุทธิ์นั้น คือระยะที่2 และการมีชีวิตเป็นอยู่โดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์แห่งสง่าราศีโดยอาศัยการปฏิเสธตัวเอง คือระยะที่3 เราสามารถมีประสบการณ์ต่อชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์จนถึงขั้นหนึ่งที่เราถูกกระทำให้สำเร็จกลายเป็นหนึ่งโดยอาศัยการปฏิเสธตัวเอง ถ้าในการดำเนินชีวิตคริสตจักร พี่น้องชายทั้งหลายถกเถียงและโต้แย้งต่อกันและกัน และหลังจากนั้นก็สารภาพและอภัยต่อกันและกันในวันรุ่งขึ้น นี่ก็หมายความว่าพวกเขายังไม่ได้ถูกกระทำให้สำเร็จกลายเป็นหนึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่งพวกเขาได้รู้จักกับเรื่องของการตรึงตายอย่างครบถ้วน โดยรู้ว่าข้าพเจ้าได้ถูกตรึงไว้บนกางเขนแล้ว และพวกเขามีชีวิตเป็นอยู่โดยชีวิตของสง่าราศีอันศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็จะเป็นวันที่พวกเขาทุกคนจะถูกกระทำให้สำเร็จกลายเป็นหนึ่ง ในวันนั้นเราก็จะไม่โต้แย้งหรือทะเลาะกันอีกต่อไป เพราะว่าทั้งตัวเองและความเห็นทั้งหลายล้วนไม่มีแล้ว ท้ายที่สุดเราก็จะถูกกระทำให้สำเร็จกลายเป็นหนึ่ง เมื่อเราได้บรรลุถึงขั้นนี้ เราก็จะเป็นอยู่ในระดับที่สูงสุดของความเป็นหนึ่ง ได้ถูกกระทำให้สำเร็จกลายเป็นหนึ่งโดยสง่าราศีอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ประทานให้แก่เหล่าผู้เชื่อ เพื่อสำแดงพระเจ้าตรีกภาพอย่างเป็นกลุ่มชน ด้านที่3ของความเป็นหนึ่งของเหล่าผู้เชื่อ ก็คือความเป็นหนึ่งในสง่าราศีอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีเพื่อการสำแดงที่เป็นกลุ่มชนของพระเจ้าตรีกภาพ ในความเป็นหนึ่งในด้านนี้ผู้เชื่อทั้งหลายซึ่งได้ปฏิเสธตัวเองอย่างสิ้นเชิงแล้ว ก็ได้รับสุขสง่าราศีของพระบิดา เป็นปัจจัยที่ทำให้พวกเขาถูกกระทำให้สำเร็จกลายเป็นหนึ่ง ถูกก่อสร้างขึ้น และสำแดงพระเจ้าอย่างเป็นกลุ่มชน ความเป็นหนึ่งที่สุดยอดของผู้เชื่อทั้งหลายอยู่ในชีวิตที่นิรันดร์ ในเล็บในพระนามของพระบิดา โดยพระคำอันบริสุทธิ์และในสง่าราศีอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อสำแดงพระเจ้าตรีกภาพไปตราบชั่วนิรันดร์ เลือกอ่านค้นคว้า บทเรียนชีวิตโยฮันตอนที่ 40